ของฉัน ยิ่งร้องได้ทบทวนหัวใจมันยังหัวย้อนคืนที่เดิมเธอมือทำให้ละลายโดนตามให้ตายแล้วตายอีกอย่าคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนะอยู่ตรงเรียนใจฉันเป็นเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องเตือนและฉันก็ฝืนหัวใจด้วยไม่ไหวเธออยู่ตรงนั้นอยากเพียงแค่ชี้ไปหาใจเธอไม่ได้สักที
อดัมไปใส่ลงมาอดัม
ใครลองได้ช่วยกันนะท่อนสุดท้ายมา เธอไม่ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วอย่าคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้เยี่ยมอย่าคงมองภาพที่เธอนะอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยนเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ โดนสะกดให้เยี่ยมอย่าคงมองภาพที่เธอนะอยู่โต๊ะเรียนใจฉันเปลี่ยนเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่นิวด้วย ก็รีบจากนนทนนท์ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
เล่นกันเห รอ
Thank you, thank you, thank you brother, thank you.
โอ้ไอ้เหล่
Yeah.
กดเลยก็ได้กดประตู
น่ารักมากน้องน่ารักน้องเรียนอยู่แปดริ้วไงน้องเรียนเกี่ยวกับดนตรีอยู่ได้นะฮะแล้วน้องก็อยากเป็นนักดนตรีนะฮะน้องก็เลยชอบมาดูวงดนตรีซึ่งน้องมาดูวงผิดมากดูวงพวกกูเนี่ยไม่ได้คุยเลยนะฮะน่ารักมากโอ้พี่ชายแนะนำขึ้นมา
โอ้มีนัดแป๊บนึง หาย
โดนเบียร์ไปแล้วเมื่อกี้นิดหน่อยเอ็นดูพี่ชาย ขอเพลงบักคนช่วย
โอ้ย
บอกดูบอกเร็วบักคนช่วยนี่ทุกสัปดาห์จริง
เออ เออ ไม่ฟังเพลงอื่นบ้างวะ
แต่ เอ้าเดี๋ยวนะเราจะเล่นอีกรอบไหม
แล้วแต่
เอ้าได้เสมอพี่ชายแต่ว่าขอเป็นเวอร์ชั่นไทย จานใส่ auto-tune เลยบักคนชั่วทำไทย จัดมาเพราะว่าเบรกแรกเราเล่นบักคนชั่วทิศแอมไปแล้วเอาบักคนชั่วทำไทยเท่ๆเลยนะจาน แต่ intro ไม่ต้องขึ้นนะ โอเคจัดมาเลยจาน
ส่งได้กินข้าวหัวหัวหอมลงพัดตกลงมาได้ใช้
เป็นไงเป็นไง auto-tune
จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าเสียเป็น อ่อนแรง สมสิมีคอยเส้นซอยโชคเหล่าขาวน้องยังแพงสมก็สิมีแห่งขันได้จากคนเศร้าหนึ่งเย่ ยังและจงไปหาฝากหาหอยทนละเกินจากงานแต่งผู้เรือคิดว่างานบุญแจกเขาเยอะเพิ่งก็กลับก่อนนะบัดใดก็เป็นผู้สาวเขามาได้สวนเขาเป็นยังขึ้นมาด้านมา
สุดยอด
ลีให้อยู่ห่างละคู่เฮือนงานผู้สาวเกินความเปิดแข้งเสียงดังบึ้มบึ้มเป็นตามวยไทยแค่ยังเขาคือห้องให้จะเป็นตาหน้า แม่บอยฟังกันว่า บักคนสัวจังอายมันเอาเลยอย่าปาปิงเป็นไงมันบ่มองกับใครใครหน้าแต่ไป มาแซงเราแต่คนชั่วฉันอายผู้ใดสิตาว่าปวด เขาเป็นที่ขาเขาเราแซงเขาไว้ว่าฉันชายปากคนชั่วฉันอายมันเอาเลยอยากมาเป็นไงมันบอกกับใครใครได้ไปน้องเขาแซงเราปากคนชั่วฉันอายใจตาบอกปวด เราเป็นที่ขาเขาเราแซงเขาไว้ว่าฉันชาย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
Thank you เป็นไงโคตรเท่อะ
อ๋อแม่
ทำไมอะ
เป็นทำไทยอ๋อเสื้อขาว
ใช่พี่แต่ปกติแล้วทำไทยทุกครั้ง
มาคอนเสิร์ตที่นี่มา
พูดไม่เหมือนกันนี้เลย นะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเดือนนี้เรามีศิลปินมาอีกแล้วปลายเดือนนี้มี Three Man Down มาด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ได้บัตรได้โต๊ะไปก็ยินดีด้วยนะคะเพราะว่าประวัติศาสตร์เลยเปิดจองตอนเที่ยงบัตรทุกบัตรภายในเที่ยง1
ภายใน
นาที
โอ้โหนาทีเดียวบัตรโซเอาหมดแล้ว
จริงนาทีเดียวใช่นะคะเพราะว่าเราจองในเว็บอะมันเป็นการจองที่แบบว่า real time มากๆจริง real time เลยใครเข้าได้เร็วใครเขาเรียกว่าอะไรใครเน็ตเร็วหรือใครอะไรเสถียรกว่าคือตอนนั้นโชคดีไปนะฮะ
ใครใช้ทีบอร์ดแบบนี้ก็ไม่ได้เลย
ทำไมอะอะไรอะคุณบูลลี่อะพี่บ้านมึงก็ใช้ทีบอร์ดแบนเออใช่
เปล่า เหรอเอาเร็วเหรอเออบ้านกูไม่
สงสัยต้องไอ้นี่เข้าแล้วแหละพี่ tie-in tie-in เข้าเน็ตละ
เออ
เอามันนี่เอายังเอาบอลลูกให้น้องขึ้นมาสวยเธอนั่งมางามเธอละน้องเธอละน้องมีแฟนละ ไปละไปละมีแฟนละไปเอาไหมละคนรอสบายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวกระเพราละสูยาวอาหลาตาโทปักมาเป็นตาซ้อนอาสมาเห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่ไม่สิขอดมก่อนเห็นไปไม่สิขอดมก่อนเดี๋ยวนี้ยังรอละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไหมละคนรอสบายเอาได้บอละนะจะดอดมาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะมาไปขึ้นรถไฟพี่จะมาไปขึ้นรถไฟได้ไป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 ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไม่บางกอกพี่ไปประชันเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิมาเดชมองและสิพาไปเดียวถ้าน้องคนเดียวไปเที่ยวใส่ก็ได้ใจไอ้นั่นแน่นอนนั่นละนานวลในนี่นาละนานวลในนี่นาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ จริงแท้ สายสายพี่น้องพันสายไม่ได้เดินทางไม่มีเหตุการณ์เสีย ผู้ใดยังโสดอยู่ส่งเสียงหน่อยเลย พี่บอกเอาฮันนี่เอาหนังละเอาบอลละลูกให้น้องมาสวยเธอละตั้งมางามเธอละน้องเธอละน้องมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไหมคนรอสักไปเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าพี่ลูกกระเพราสูงยาวอาจหลาฟ้าโทปักมาไปตาซ้อนอาสมาเห็นแต่ยังร้อนใจหน่อยสิขอดมก่อนเห็นใจหน่อยสิขอดมก่อนเดี๋ยวนี้ยังรอละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไหมละคนรอสักไปเอาได้บอละนะจะโดดมาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะมาไปขึ้นรถไฟพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไปถึงบางกอกพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไม่ต้องกอกพี่ไม่ประชันเลยไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิมาเดชมองและสิพาไปเดียวถ้าน้องคนเดียวเที่ยวใส่ก็ได้ใจไอ้นั่นนอนนั่นละนานวลในนี่นะนั่นละนานวลในนี่นะพี่ขอสัญญาจริงค่ะพี่ขอสัญญาจริงค่ะจริงค่ะ
ไปตรงนั้น
หนึ่งบทเพลงแนะนำขึ้นมาอีกสักเพลงหนึ่ง ไม่ค่อยได้เล่นเลยเพลงนี้เอาจัดมา พัชชา วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษาสัญญาว่าจะรักมันจุดธูปพิธีร่วมกันอธิษฐานจะรักมันละพิรมที่ของวันให้มาเป็นยาขยากายาสะพง พี่ โอ้โห ไม่ช้ำชมน้องอายหน้าแดงนั่งตรงหลบสายตาคมอาลามาพี่จ้องมอง ไอ้เหี้ยกูจะข้ามท่อนไปสุดท้ายแล้ว
กิลคูลดาวน์อยู่
เรื่องของมันสัญญาบอกว่าเรื่องของมันสัญญาบอกว่าไม่ใช่ขอน้องแต่งงานเพื่อที่มาสอนเป็นเอาต้องสนุกมัวถูกเร็วเสียงเราติดหูน้องดูสีเดียกำลังเป็นหูน้องอยู่คนที่บอกหูที่บ้านน้องใจคนละไว้ก็รักเสียงจะจบกับเขาตั้งแต่แรกจากวันนั้นไม่ฉันมาไม่มาเหมือนว่าความฝันจะออกหนุ่มในก็ไม่ละหนุ่มคนนั้นที่เดินเข้ามาติดลาแต่ว่าฉันไม่พันสายตาว่าน้องที่กันละที่จริงก็ไม่ใช่หรอกนะด้วยใจฉันรักมันไม่เสียไปละยังจะทำมันสัญญากราบชีวาเรียจะจำมองดูบ่ผู้คมนั่นต้องสีชมพูแต่บ่ภูมิใจโนทำไมเป็นบ่สีดำผมไม่ได้ทำแค่รักแท้แต่ความไม่เจอเพียงคือของเขาของสัญญายังหาไม่เจอ คนไปตลาดมาหาบ่เบคนไปตลาดมาหาบ่เบคนไปแอบมาแค่ถึงขนาดที่ไปทางไหน ไม่ร้องนานดึงเนื้อ ตากันเลย สามชาติจังหวะคนไทย
เรียกว่า
อะไรอ่ะ
ผมรู้ว่ามัน ต้องการอะไรหรือเปล่า ไม่ดีแล้วเธอไม่ดีไม่ดี มาทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเราเห็นนั่นก็พอรู้ทันจะไม่แพ้กัน
ชาติดาวชาติดาว
แววตามันฟ้อง รู้นะฉันรู้นะว่าเธอนั้นตัวใหญ่
อะไรอยู่
แววตามีเล่ห์ในใจคิดอะไรอยู่
ถูกต้อง ชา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  ชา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 
เด็กเราก็เห็นลิ้นไก่ ทำงานอะไรหรือเปล่า
อะไรหรือเปล่า
เล่นมายิงมุกกับฉันรู้ฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นนั่นก็พอรู้ฉันมันมีแผนการ
ชาติดาวชาติดาว
แววตามันฟ้อ
บอกว่าอะไร
งรู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
เสียงออกเสียงหน่อย
แววตาเล่ห์ในใจคิดอะไรอยู่
ยังไงลูก เพลงนี้ ต้องเต้นนะต้องเต้นนะเนี่ย
ก็รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
อะไรอยู่
แววตามีเล่ห์ในใจคิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่
นี่เขาจะล่อเมียสัก
เขาทำจักรยาน ภาษีบัตรเลยรู้แล้ว หนึ่งบทเพลงแนะนำขึ้นมาจากน้องสาวด้านขวามือ ยังไงลูกพี่ชุบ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  แม่ที่ดีคือแม่ห้างเท่านั้น ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างมาตั้งเป็นตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้เกินสองหน้าตาท่าทางก็เพลงมีสติดีเป็นกองของ เดียวไม่ได้เธอบอกคนดังว่าใครน้องเด็กกันจะจากชอบใจต้องเรียนกันทุกคนแม่ดูแม่ตามาต้องมาแม่ห้างเราคนดีคนโตสักแม่ห้างยังเจ้าเทพ จะรอกันเข้าแม่คนงามไม่ต้องแพ้เลยเพื่อพี่แม่แต่ตามันธรรมดาเดินแล้วน่าจะเชื่อผู้หวังได้นะก็เพราะว่าเป็นแค่ตาพักไปพักจะไว้ก็บอกตั้งแน่นอนเลยไม่วางเฉยตรงนั้นที่ของเราคนไปสักไอใจมาเป็นอย่างไรพูดไม่คุยที่ว่าสวยๆแม่ของคนที่เราเลยเนาะอะไรยังที่เป็นแม่ห้างในบ่อยจังมาท้อมาตกมาตกมีบางคนที่มีน้องเคยนิยมนิยมนิยมละพี่แสนนิยมอยากแลทุกอย่างก็หนักของเราทุกสังสมแม่ห้างต้องการพบกันในลานแล้วแกมาที่มีรักที่ผ่านมามันเป็นปัญหาในใจเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ้ยโอวาซาแม่ห้างลามีดาบมีดีมีลีเดอร์อ้าวสมผัดการงานตีแล้วสิ่งที่มีต้องการของเอ้ยลูกจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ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 
เฮ้ยแค่แก้วเดียวเองหนู
แบ่งๆกันพี่เดี๋ยวมันหมดของมันมีจำกัด วันนี้ มีคนโสดมาเที่ยวบ้านเพื่อนบางแสนไหมจ๊ะคนโสดจ้า ขอดูเอวคนโสดหน่อยดิ พี่พี่พี่ กูบอกขอดูเอว
ใส่อะไรอะหนู
ดูเอวอีหนูลูกกูไม่ได้อยากดูการใส่หยี เอ้าเพลงนี้มันทับเต้นท่านี้สาวบางโพเลยขอท่านี้เลย
ให้หนูเลย
จัดมา เยอะหน่อย
กิลคูลดาวน์อยู่
คิวโก้หน้ากองงงามน้องนาโอ้สาวบางโพมันโก้จริงๆยกไปลูกนั่นแหละ
ใส่เข้าไว้ใหญ่ตรงไหนใส่ตรงนั้น
ยังมีเสน่ห์แก้การโรงแรมเที่ยวได้ได้สวยไปสิ ต้องส่งสง่าหน้าตางามดีได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ รักหน่อยรักสุดๆอกแม่เอ้ย ไม่ได้เลยมาหลงรักสาวบางโพยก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 เอ้ยสวยมากพี่สาวยังไงจ๊ะ คิ้วโอ้โหหน้ากลมหมาพังงาต้องตาโอ้โห
ไปตรงนั้น
ใจโตพอละ
ยังไงล่ะ ยิ้มไม่เสน่ห์แก้ตามบางเรื่องช่างแค่ได้สวยไปทุกสิ่งเป็นไงเป็นไงเขาแบกเพื่อนแล้วแบกเพื่อนแล้วแบกเพื่อนแล้วต้องส่งสง่าหน้าตางามดีได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพเป็นไง มาสุดๆไม่ได้เลยมาหลงรักสาวบางโพ เขาได้เพื่อนกันแล้วเขาได้เพื่อนกันแล้วทุกคนโยกไว้โยกไว้โยกไว้ ตายแล้วน่ารักมากมาพี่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  เซ็กซี่หน่อย คิ้วโก้หน้ากลม ต้องตาโอ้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 
ช่วยด้วย
ไอ้หนูไอ้สองตัวนั้นเขาเต้นสวยมากเลยนะมันกระดกตูดเป็นตั๊กแตนโยกโยกเต้นเหมือนกูตอนเต้น twerk ไม่เป็นเลย
ยังไงบี twerk ยังไง
กูก็ twerk เป็นเหรอวะเอามาสู้กับกูดิ
ยังไงดิสู้อะไร ฮะ มันกายภาพไหมบี
กูก็เต้นเหมือนน้องอะพี่เอาเขา twerk ไหนพี่สาวขอดูท่า twerk เมื่อกี้หน่อยมันต้องเป็นยังไงไป กูก็
หยุดทำไมเล่า
เอาเต้นสวยๆดิเอาเต้นสวยๆดิเอามาไป
สวย
one two three ฮะฮะฮะ
ล่าสุดลูกค้าจะเป็นลมแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่จับ
ไม่จับน้อง
ทำไมไม่จับทำไมไม่จับโต๊ะไง อย่าแกล้งโอ้เขาเรียกไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกเขาเรียกว่านักรบนักรบย่อมมีบาดแผลไอ้หนูถ้าตื่นเช้ามาแล้วช้ำทั้งตัวไม่ต้องห่วงว่าคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวจัดมาเพลงเมื่อกี้อาจจะไม่เหมาะกับหนู
โอ้ ลูกค้ากูก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะ
พี่คิดว่าเพลงนี้เหมาะ แค่ยังบ่โสดเฮียฟังกระโดดเข้ามาเด้อพี่ให้เป่าบ่ลองดีแย่งสามีได้ ปากเมียมาเลยจังคบกันแบบสบาย ละพอละดอดอไออายใจ ให้อายปาเมียมา รับสมัครแดนเซอร์นะ จ้า โสดไหมผู้ชายนะเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบ่าวนำนอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเหมือนกัน มันสิเว่าดินทา หล่อสำได้น้องก็เอาดอกก็ต้องมาหยอกอายที่พญาได้สู่ผู้เขาเมียไอ้สินมาบอกเอาผัวไปให้เป็นบ่าวสำลักสักไอ้ไปนะ Double
Kill.
การเป็นเด็กเสิร์ฟดามีต้องเต้นเป็นนะจ๊ะ
Triple kill.
เราพี่ชายทำจังสิ เราพี่ชายทำจังสิให้ลิงบ่มีคนมาว่าให้ป้าเมียมายินดีกับอายใจแท้แม่นบ่น้องสิกลาเฮ็ดบ่น้องเขาขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้เป้าป้าเมียมา ป้าเมียมาเลยอย่ารอตาเป้าป้าเมียมาโหลดเด้อ สุดยอดมากพี่หนูใครยังไม่ถึง30ส่งเสียงหน่อย ช่วงในชายเราจะโยกย้ายกันหน่อย ช้าช้าช้า ยังไงจ๊ะ พอสาวอยู่พันตาแล้วน้องให้พี่มานั่งสบาย น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยยังเด็กยังตึงตึงตังน้องเคยทำกลางเท้าดาว ยิ้มยังว่าสิรู้ไว้ตาหัวยังมองตาแป๋ว ชอบไปจะเชื่อว่าแม่บุญเลยอายุมาแก่
Quadra kill.
30อย่างแจ๋ว สุขนะ แต่กับเราเนี่ยตาและต้องเอ่ยมามันเอาละตอนสาว ชอบไปกัน สามสิบดูสิยังสวยยังสวยนะ เอออ่ะไปยังไปยังไปยัง เชิญเชิญเชิญ และต่อไปนี้มอบให้สำหรับสาวๆที่ยังไม่แต่งงานนะจ๊ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ความโสดความสาวไม่หนาวใจไม่คอยใครเล่านะ
ยังไง
ประเดี๋ยวก็แค่เคยงาน น้องจะขึ้นคานเคยงานแล้วใครจะมาเมียงมองไม่ไม้ตาที่ไว้สลายอมก็ชอบว่า
ชัดชัดชัด ยังไงว่าไง
แต่งงานเธอน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวแต่ไปยมมาบานไม่สงสารแต่เพื่อนสวรรค์ใจน้องทำไมน้องไม่แต่งงานแล้วน้องต้องการให้คนหล่อ
รูปร่างของพี่
รูปร่างของพี่และพี่พอมาเธอน้องมาแต่งงานกันละ
ยังไงอะแดนเซอร์ อีกแล้ว
แต่งงานเธอน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านตัวกันเดี๋ยวแต่ไปยมมาบานไม่สงสารเพื่อนสวรรค์ใจน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อรูปร่างของพี่และพี่พอมาเธอน้องมาแต่งงานกัน
อะไรวะ มาเพื่อเต้น ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ขออนุญาตทิ้งท้ายอีกหนึ่งบทเพลงไว้แล้วกันนะฮะสำหรับเพลงไหนที่ไม่ได้เล่นให้ไปขออภัยด้วยนะจ๊ะ และสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน หรือท่านบางคน เต้นกันหน่อยมาทิ้งท้ายกันในค่ำคืนวันอาทิตย์กับพวกเราเดอะสามีหรอ ออกกำลังกายกันหน่อย ดูได้เพียงแค่ตาแต่มืออย่าต้องติดความอยากสัมผัสจับจองทดลองครอบครองรถกันพันโต ช่วงคืนยนช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างวางสองแต่โบ มอเตอร์โชว์นางโชว์ลูกทุ่งบ้านนา เชิญรักส่งรักเรารักดูรักฟังเสียงของใหญ่ ความถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์หัวใจรัว
I wanted to play alone. Hard to
คนในครอบครัว กดไลค์กันรัวๆตัวต้องการ ดูว่าเป็นชายถึงใจกับคุณแล้วเดินเข้ามาที่สุด ไอ้หนูไทยบอกไม่ได้มา มาได้มาดูคอยอได้บอยรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่มาชนนี่เราก็มาไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แต่ละเดือนคอยอที่บนรถปิกอัพไงคุณพี่เพื่อนพี่ไหมครับสารพัดอาหารอาเอาว่าผู้ชาย
This is almost as exhilarating as linking with the internet. Almost.
ว่าเป็นชายคนในกับคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ ที่สองนึกบอกให้บันทึกวิดีโอว่าไงพี่สาวพี่ชายจ๋า อะไรเข้ามามาดูคอยอที่บนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่มาประชนที่เราคนมากมาย คอยอที่บนรถปิกอั ในคืนนี้คืนนี้ไหมครับสารพัดปัญหาอามาพวกผู้ชาย ขอยอได้บอลรับอีกอันในคืนนี้เซ็กซี่ไหมงานรู้ว่าผู้ชายที่มาคนมากมาย ขอยอตีบอลรับอีกอันในคืนนี้คืนนี้ไหมครับสารพัดปัญหาอามาพวกผู้ชาย วันนี้เราแรกก่อนจะมาไปก่อนเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านทุกข้อความเว้นตอนจบขึ้นมา แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพลับพายังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
Double kill.
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
Triple kill.
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพลับพายังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
Quadra kill.
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านบันทึกข้อความเว้นตอนจบขึ้นมา ยังอ่านบันทึกข้อความ
กิล cooldown อยู่
เว้นตอนที่เรา
Dominating.
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องร้องสิ
สวัสดีค่ะเพื่อนดาวสองดินแดนลุ่มน้ำเค็ม
แกยิ่งเยอะ
วันนี้เราแต่งตัวมาเป็นธีมเดียวกันแบบเวอร์มาก
เตรียมเลยดีละนานๆที
เวอร์มากเอ้ย
นานๆทีจะไม่ใส่สีเขียวสีม่วง
<laughs> ช่วงนี้ค่ะอยู่กันเรื่อยๆนะคะในเบรกแรกนะคะวันพุธแบบนี้ฝนตกไปแล้วบอกเลยคืนนี้ไม่ตกละ
ใช่ ยัง
ขออย่างเดียวเลยอย่าตกเลย
ไง
<laughs> นะคะช่วงนี้ก็มาขอเพลงมาได้นะคะเพลงนี้ก็
ไปตกน้ำ
จะเรียกจริงๆก็จะเหมาะกับทะเล
ใช่ทะเลใจบ้า
ใจ จะบอกเลยว่า เพลงต่อไป
Unstoppable.
เป็นเพลงแบบ feel good อารมณ์ดี
ใช่เหรอ
อู้หู อู้หู
เก็บเพลงสุดท้าย ไม่ฟังเก็บไว้ทุกหยด น้ำตาฝากไว้ถึงวัน จะ
ไปตรงนั้น
ไว้กับเธอ รอได้ไหมที่ใจของเราผ่านความเหงาและความคิดถึงไปสักวันหนึ่งจะกลับมาพบกันรอได้ไหมถึงจะแสนนานมองตาฉันและฟังฉันให้ดี จะรอ